สวัสดีค่ะ มาพบกับ Louis Officecial นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพูดเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะคะ เอกสารนะคะอย่างที่ 6 นะคะ ก็คือ รูปถ่ายนะคะ คือรูปถ่ายเนี่ยก็คือแต่ก่อนนะคะเขาจะเป็นแบบว่ารูปถ่ายนะคะ พื้นหลังนะคะสีขาวนะ แต่ตอนนี้นะคะก็ ไม่รู้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่า แต่ว่าอยากให้เตรียมไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าแบบใหม่นะคะ ก็คือไปถ่ายที่ Embassy เลยนะคะ ก็คือ ส่วนมากนะคะ เตรียมเอกสารไปนะคะ ก็ควรจะเตรียมรูปถ่ายไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ เตรียมไปสักครึ่งโหลก็ยังดีนะคะ แล้วก็ เพื่อเหมือนกันไว้เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้ใช้หรือเปล่านะคะ แต่รู้สึกได้ยินมานะคะ ว่าพอเราไปส่งเอกสารปุ๊บนะคะ เขาก็จะถ่ายรูปเราเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะสแกนรูป ถ่ายรูปเราเลย สแกนนิ้วมืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงก็เตรียมเอาไว้เลยดีที่สุดนะคะ รูปถ่ายนะคะ เผื่อจำเป็นนะคะ ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ